สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มาเข้าป่าเก็บดอกหอมอีก เบิ่งแหน่ดอกหอมไหมพี่น้อง มาเก็บดอกหอมไปนึ่งใส่ปลาจ้ามื้อนี้ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ข่อยเข้ามาป่าเก่านั่นล่ะ เบิ่งแหน่ หลายอุบาทว์จ้า แต่ว่ามันอยากออกแก่แล้วพี่น้อง มามื้อนี้ มันอยากแก่ไปแล้วจ้า พู้นแหม สิพาไปเบิ่งข้างในพู้น มันจะแก่ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็นดอกอยู่ข้างทางเมื่อกี้นี่ สิได้บ่ล่ะ มันคือแก่ คือออกดอกเต็มแล้วจ้า พู้นน่ะ เอ้ย พี่น้อง ข่อยก็สิเลือกเอาเท่านั้นแล้วนี่ มันแก่คักแล้วจ้ะ มีแต่มันสิเป็นดอกโลนร่วงแล้ว มีแต่สิได้เอาหัวมันไปดองนั่นแล้ว แก่แล้วจ้ะพี่น้อง มางวดนี้แก่คักแล้ว หาดอกอ่อนยากเด้บาดที่นี่ โอ้ย หม่องใดก็แก่ไปหมดแล้วหั่นน่ะ พี่น้อง ข่อยสิถอนให้เบิ่ง นี่ดอกมันแก่ไปแล้วจ้ะ เฮ้ย มีแต่ดอกแก่ๆ แล้ว ยังอ่อนอยู่หน่อยๆ นี่ ก็สิได้เลือกเอานั่นล่ะนี่ นี่ นี่ได้เลือกเอา ยังยังอยู่ ส่วนมากมันสิแก่ไปแล้วจ้า ส่วนมากมันสิแก่ไปแล้ว นี่ดอกแก่นั่นน่ะ พี่น้อง ข่อยสิลองถอนเบิ่งเด้อ ลองถอนเบิ่งให้เบิ่งก่อนว่ามันสิพอได้ลงหัวได้ โอ้ย คือถอนยากเลย พอได้ลงหัว พอได้เอาไปดองไป นี่ พี่น้อง มันเฮ็ดโจดโลดอยู่ มันบ่ทันได้พอดองจ้า ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนเนาะ ให้มันหัวมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน พี่น้อง ก็บ่ทันได้ เอ้ย เอาอยู่ดอกนี่ไปคั้นส้มจ้าพี่น้องเนาะ ถอนแล้วจะเอาไปคั้นส้ม คั้นส้มแซ่บๆ เด้อ ใส่กะหล่ำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่แครอท คันมีแครอท มันสิแซ่บจ้า โอ้ย ข่อยก็สิถอนเอาไปคั้นส้มเท่านั้นแหล้ว เพราะว่าอันใดมันก็แก่ไปหมดแล้วแม่จ้า เบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยสิถอนเอาดอกจ้า ถอนไปคั้นส้มเนาะ อันใดได้ดอกก็จั่งเอาดอกนำจ้า ถอนเอาดอกจ้าพี่น้อง ได้เอาไปคั้นส้มซะก่อน นี่ซ้ำกำลังคั้นส้มดีๆ จ้า นี่ ถอนง่ายอยู่เพราะว่าฝนมันตก นี่จ้า โอ้ย ขี้ตม <laughs> ขี้ตมติดอันฟงใส่ถุงมือ มันเปียกค่ะพี่น้องเนาะ ฝนมันตก หัวกำลังโจดโลดจ้ะ บ่ทันได้พอถึงดอง ต้องให้มันลงหัวไปอีกจักหน่อย ส่ำนี่ส่ำกำลังคั้นส้มแซ่บๆ จ้าพี่น้อง เอ๊ะ นี่ดอกเพิ่นน่ะ นี่ เห็นบ่ หัวเขา เห็นบ่จ้าพี่น้อง ก็สิเอาหัว ดอกบ่เอาจ้า ดอกนี่สิตัดถิ่มเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย ข่อยลืมเอามีดมานำ สิได้ตัดแต่พี้ แต่ป่าพี้ไปเลยจ้ะ เนาะ ลืมเอามีดมาตัดจ้ะพี่น้อง ข่อยนึกว่าแม่นข่อยสิได้เก็บซื่อๆ สิบ่ได้ตัด นั่น โอ้ย หัวแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปหลกเอาหม่องที่มันอันนั่นเนาะ พี่น้อง อันมันเปียกคักจ้ะ ถอนเอาหม่องมันห่างๆ ได้ มันจั่งสิเป็นตาลงหัว หม่องนี้มันใกล้น้ำจ้ะ หัวใหญ่เบิ่งแน่พี่น้อง หัวใหญ่คักเนาะ เบิ่งแน่ ใหญ่แล้วเด้นี่ ทันใดอันเก็บดอกมัน เดี๋ยวข่อยสิเก็บดอกมันไว้ อาทิตย์หน้าข่อยสิมาถอนไปดองจ้ะ นี่หัวใหญ่แล้วเด้พี่น้องนี่ ซุ่มอยู่ห่างๆ เด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาไปอัน สิเอาหัวไปดองจ้ามื้อนี้ ไปเฮ็ด บ่แม่นไปดอง ไปคั้นส้มนี่ ตัดเอา ตัดเอาตั้งแต่ช่วงอันลำถึงหัวมันขาวๆ นี่คั้นส้มจ้ะพี่น้อง ฮะ นี่เราจะเอาไปคั้นส้มดอกมื้อนี้ โอ้ย มันเป็นดอกแก่แล้วแม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ มันแก่แล้ว มันอันส่ำนี่กะเอาไปหว่านเด้อพี่น้องนี่ อาทิตย์หน้าข้อยก็สิมาเอาหัวมันไปดอง แล้วก็มาเก็บเอาในมันนี่ เอาเมล็ดมันนี่ ไปหว่านจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ มันพอหว่านแล้วเด้ เบิ่งแน่ นี่เห็นบ่ เอาไปหว่านนี่ขึ้นต้นใหม่ดอกใหม่ เบิ่งแน่ มันสาบลาบอยู่พุ้นพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่พุ้น นี่ เบิ่งแน่ มีจักเป็นสิบๆ เป็น 10 เป็น 20 เม็ดพุ้นเด้ แต่ละดอกนี่ นี่ พี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่ แผ่ดีดี ร่วงลงโลนลงกะแผ่จ้ะ คันมีเวลาเนาะ ข้อยสิ นี่เห็นบ่ ในมันเมล็ดมันนะคะนี่ ออกหน่อ ออกหน่อเป็นต้นใหม่ไปจ้ะ เป็นกระเทียมนี่ เป็นต้นใหม่ไปเด้น่ะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ข้อยให้หมู่เจ้าเบิ่ง บางคนเพิ่นบ่ทันเห็นว่ากระเทียมหอมป่ากระเทียมป่าอเมริกาเป็นจั่งใด เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่ นี่เป็นต้นใหม่แล้วนี่ เห็นบ่ งอกออกมาเป็นต้นใหม่แล้วเด้นี่ นี่ นี่ก็หว่านลง เห็นบ่ เอาไปหว่านไส ตกลงไสเกิดหั้นจ้ะพี่น้องนี่ จั่งซี้ล่ะ นะ ไป ข้อยสิเก็บเอาดอกมันจักอันหม้อหนึ่ง จักกำหนึ่ง แล้วข้อยก็สิเมือจ้ะ ถอนเอาหัวมันอีกจักอัน เมืออันนี้ เมือดองจ้ะพี่น้อง เอ้ย เมืออันนั้น เมือคั้นส้ม มันบ่ทันได้พอดอง มันพอแต่คั้นส้มซื่อๆ จ้ะ พุ้นน่ะ ขาวจากผากอยู่พุ้น ถอนหม่องใดดีเนาะ มันจั่งสิบ่หล่มคักบัดทีนี้ เพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วมันกันนี่ น้ำมันโหงอยู่ แต่เห็ดบ่ทันออกเด้อพี่น้อง นี่ น้ำโหงอยู่นี่ มันก็เลยเป็นอัน เดี๋ยวขึ้นมาถอนฝั่งนี้กันนะ ขึ้นมาทางเทิงสิกันนะ สิถอนได้บ่นี่ มันเปียกๆ อยู่ มัน หาถอนเอาหม่องจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ย่างเบิ่งก่อน อันนี้ก็มีแต่แก่ๆ จ้ะ เห็นบ่ ถอนก็ถอนง่ายๆ บ่ถอนดอก เก็บดอกแก่มันถิ่มจ้ะ นี่ ดอกแก่ เทิงเก็บเอา เทิงเก็บถิ่ม โอ้ย พี่น้อง เพื่อสิให้เขาลงหัวจ้ะ เขาลงหัวดีแล้วนี่กะ ได้กินหัวใหญ่เนาะค่ะ พี่น้องนะ นี่ข้อยสิถอน เอ้ย ข้อยสิเก็บดอก เก็บดอกบานมันถิ่มจ้ะพี่น้อง เอาถิ่ม นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ นี่คือดอกบานนี่ ดอกแก่แล้วกินบ่ได้จ้ะ มันหยาบ มันเหนียว นี่ เอาถิ่มจ้ะพี่น้อง นี่ ถิ่มกะถิ่มลงนี่ละ เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่นี่ นี่ นี่ถิ่มในป่านี่ละจ้ะ เก็บถิ่ม เก็บหักออกค่ะ เพื่อให้เขาลงหัว นี่ เขาสิได้ลงหัวใหญ่ๆ จ้ะ ลงหัวใหญ่แล้ว จั่งเอาไปดองแล้วมันจั่งกรอบกรอบๆ ดีๆ แซ่บอุบาทว์ ปีกายนี่ข้อยดองจ้ะ เห็นบ่นี่ มันทันได้ลงหัว เพราะมันมีดอกจ้ะ นี่เฮ็ดจดโหลดเจ็ดเลดอยู่ นี่ อ่ะ เก็บถิ่มซะก่อน เก็บถิ่มแล้วกะ เจอดอกอ่อนก็เก็บเอาดอกอ่อนจ้า ดอกอ่อนก็ยังยั่งอยู่นี่ ดอกบ่ทันบาน อ่อนอัวรัวอยู่นี่ งามอุบาทว์ดอนนี่แม่ พุ้นน่ะ หม่องน้ำตาดลงมานั่นแฮงงามคัก ยาวก็ยาวพุ้น เอ้ย หม่องนี้แม่ หักถิ่มเลยค่ะพี่น้อง หักถิ่ม ให้มันลงหัว จ้า ที่นี่สิได้ลงหัวนะ นี่ กินบ่ได้แล้วนั่น คือแก่คักแล้วจ้า แก่คัก เหนียวหยาบ กินบ่ได้ค่ะ โอ้ นี่ นี่ เห็นบ่ เด็ดถิ่มเลยค่ะพี่น้อง แล้วข้อยก็สิมาเอาเด้อบาดที่นี่ พอลงหัวแล้วนี่ ข้อยก็สิมาถอนเอาหัวไปอันดอง ใส่ขวดโหล นี่จ้ะพี่น้อง เก็บทิ้งไปเลยจ้า ให้เขาเกิดใหม่ แล้วก็จะได้ลงหัวใหญ่ๆ จ้ะ เห็นไหม นี่ บ่มีเวลามาเก็บเนาะจ้ะเนาะ คันมีเวลามาเก็บ หักถิ่ม หักถิ่ม ดอกแก่เขานี่ เขาสิลงหัวดีจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย เก็บบ่สนะสนายดอกเด้อพี่น้อง หลายคักอุบาทว์ เก็บเอาเป็นดอนเป็นดอน พอได้จำได้ว่าหม่องใด เก็บหม่องใดแล้ว ตอนมาถอนไปดอง เอาหัวมันไปดองสิได้จำไว้ว่าเฮาเคยเด็ดหม่องใดให้มันหัวใหญ่ <laughs> นี่ล่ะ ข้างๆ ป่านี่ต้นไม้ทั้งนั้นน่ะ นี่ เห็นบ่ เก็บทิ้งเลยค่ะ เก็บทิ้งเลยพี่น้อง อย่าไปเสียดายค่ะ มันบ่อึดค่ะ ป่าใดย่างไปไสก็มีตั้งแต่หอม เก็บทิ้งเลยค่ะพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวข้อยสิเก็บจักคราว เก็บจักคราวแล้วข้อยก็สิกลับจ้ะ อาทิตย์หน้าพุ้นล่ะข้อยจั่งสิมา เก็บหักถิ่มหักถิ่มเลยจ้ะพี่น้อง เกิดใหม่ มื้อนี้ ลงหัวใหญ่บาดที่นี่ ยังสิได้มาเอาหัวมัน เก็บเอาหัวอ่อน เอ้ย เก็บเอาดอกอ่อนมันนำ มีดอกอ่อนก็เอาดอกอ่อนจ้ะ เห็นบ่ เฮ็ดอัวรั่วอยู่เบิ่งนี่พุ้นน่ะ งามอุบาทว์อุบายอยู่ในฮ่มนี่ อยู่ในฮ่มไม้นี่มันสิงาม มันสิสูง สิยาว นี่จ้ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ มันสิยาว นี่เห็นบ่ ดอกยาวยาว อ่อนๆ นี่จ้ะ พุ้นน่ะ อยู่ใต้ฮ่มไม้เด้นี่ ยาวเลย นั่น เอ้ย เก็บทั้งดอก เก็บทั้งหัว เอาทั้งหัวไปคั้นส้ม เอาทั้งดอกไปนึ่งใส่ปลาจ้า